สวัสดีจ้ามาเลยแม่มาเลยวันนี้ใครที่กำลังเล็งทิชชู่ถุงส้มนะคะวันนี้จัดยกลังไปเลยจาก300บาทวันนี้เหลือแค่169บาทเท่านั้นเลยจ้า อ่ะเข้ามาแล้วนะคะกด1ให้เลยแม่นะคะขอ1แค่3ท่านเท่านั้นเดี๋ยววันนี้เปิด flash sale ให้เลยสำหรับงานทิชชู่ถุงส้มนะคะยกลังไปเลยแม่1ลังมีกี่ห่อคะวันนี้1ลังมี20ห่อเลยจ้ะพี่ๆจ๋า20ห่อ169บาทเท่านั้นเลยอ่ะแอดมินปักตะกร้าให้เลยค่ะพี่ๆค่ะรีบกดรีบเก็บกันไปเลยนะคะวันนี้นะทิชชู่ถุงส้มค่ะยกลังไปเลยค่ะพี่ๆค่ะ1ห่อยกลังไปเลยวันนี้นะคะราคาเพียงแค่169บาทให้แค่50บาทแรกเท่านั้นนะจ๊ะ อ่ะมาแล้วแม่ตะกร้ามาแล้วนะคะสามารถสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์เท่านั้นเลยนะคะจะบอกว่าตัวนี้ใช้กับผิวหน้าผิวกายเด็กน้อยใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดีค่ะแม่ซับสิ่งสกปรกซับน้ำซับเหงื่อได้หมดเลยนะคะไม่ต้องกังวลเรื่องการที่จะแบบอุ๊ยจะระคายเคืองหรือเปล่านะคะตัวนี้นะค่อนข้างที่จะนุ่มนะคะนุ่มเหนียวเลยนะคะตัวนี้หนาพิเศษหนาถึง4ชั้นเลยนะจ๊ะหนาถึง4ชั้นเลยวันนี้ยกลังให้พี่ๆเลยค่ะปกติเนี่ย299บาทนะคะ20ห่อ299บาทวันนี้พี่ๆกดในไลฟ์น้องไปนะเหลือแค่169บาทเท่านั้นเลยจ้า ราคาดีมากคุณพี่กดได้เลยนะคะใครเห็นราคา169บาทวันนี้นะคะพี่ๆจ๋าสามารถสั่งซื้อในไลฟ์ได้เลยวันนี้ราคาดีมากๆคุณพี่รีบเก็บรีบกดกันไปได้เลยนะคะสำหรับทิชชู่ถุงส้มในตำนานนะคะวันนี้นะแม่ตกห่อหนึ่งเนี่ยไม่ถึง10บาทราคาดีมากวันนี้พี่ๆยกลังไปเลย20ห่อ169บาทจะบอกว่าถ้าครบ50บ้านแล้วนะแม่แอดมินน้องจะปรับเป็นราคาเต็มราคาเต็มเนี่ยมัน299บาทวันนี้พี่ๆกดไปได้เลยในราคาเพียงแค่169บาทเท่านั้นเลยจ้า อ่ะรีบเก็บรีบกดได้เลยนะคะวันนี้ราคาดีๆมีแค่ในไลฟ์เท่านั้นนะคะมีเก็บเงินปลายทางไหมจ๊ะมีจ้ะแม่สามารถเลือกชำระเงินปลายทางได้เลยนะคะวันนี้1ลัง1ลังมี20ห่อเลยค่ะพี่ๆ20ห่อ169บาทตอนนี้เหลือไม่ถึง30บ้านแล้วจ้า ไวมากคุณพี่เหลือไม่ถึง30บ้านแล้วอ่ะรีบกดรีบเก็บได้เลยนะคะใครที่กำลังสั่งซื้อใครที่กำลังแบบลังเลอยู่นะจะกดชำระเงินดีไม่ชำระเงินดีแม่ระวังไม่ผ่านราคา169บาทนะคะเพราะว่าตอนนี้น้องจำกัดสิทธิ์ให้แค่50บ้านตอนนี้30บ้านแล้วเหลือไม่ถึง20บ้านแล้วนะคะสำหรับราคา169บาทนะคะใครชำระเงินแล้วสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะน้องจะได้รีบจัดส่งออเดอร์พี่ๆให้ก่อนใครเพื่อนเลยนะนี่หนาเหนียวนุ่มพิเศษเลยเช็ดหน้าเช็ดผิวกายได้หมดเลยเพราะว่าตัวนี้ผ่านกรรมวิธีนะคะการฆ่าเชื้อความร้อนสูงนะเพราะฉะนั้นคือหมดกังวลหมดปัญหาเรื่องการระคายเคืองไปเลยแม่นะคะตัวนี้นะปลอดภัยแน่นอนเด็กน้อยใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดีซับน้ำซับสิ่งสกปรกได้หมดเลยนะคะ1ลังมีกี่ห่อ20ห่อเลยค่ะพี่ๆจ๋าวันนี้นะกดไปได้เลย1ห่อมี360แผ่นเลยจ้ะแม่ น้องนั่งนับให้แล้วแม่นะคะเผื่อแบบพี่ๆไม่เชื่อเนาะวันนี้น้องนั่งนับให้เลยนะคะ ตัวเนี้ย1ห่อมีถึง 360 แผ่น พี่ๆได้ไปทั้งหมด 20 ห่อคุณพี่บวกลบคูณหารกันเอาเองนะคะ 20คูณ360 โอ้โห คุ้มมาก ราคาวันนี้เหลือแค่ 169 บาทกดได้เลยนะจ๊ะ